ครับวันนี้ จะพาชาวบล็อกมาเที่ยว ค่าย บางกุ้ง ซึ่ง มีโบสถ์ ที่ปกคลุมด้วย ต้นไม้ และเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ มีพระพุทธรูปอยู่ข้างใน ซึ่ง โบสถ์นี้อยู่ในค่ายของวัดบางกุ้งในจังหวัด สมุทรสงคราม เรามาชมตัวรอบกันครับ
It was nice. <laughs> Otherwise, I was very.
ครับก็จะพาท่านไปชมหลวงพ่อนิลมณี ในโบสถ์ที่มี ต้นไม้ปกคลุมไปทั่ว
โมทนาบุญสวดหรือยังเนี่ยแบบนี้สวดไปก่อน อธิษฐานด้วยนะขออำนาจบุญทานที่ท่านสร้าง
ก็จะมีประชาชน มากราบไหว้บูชา
จงเป็นทางนำสู่ประตูสวรรค์
องค์หลวงพ่อ
สิ้นทุกโศกโรคภัยสารพัน อายุมั่นกายใจสุขเทิดยุวาอายุจัง ขอรับความสุขความใจจากหลวงพ่อนะท่านพระครูวินัยทร องค์อาจอาริโยพระเจ้าว่า พระเจ้าตากแอร์ก็ให้ คนรูปหล่อใช่ไหมคนหล่อห้อยได้นะตรงนี้มานะ ตรงนี้นะ พระทางคนดีนะเนี่ย นะครับ ตอนนี้ไปไหนไม่ไหนก็ ใครๆบอกว่าพระเจ้าตาหูท่านนะ พระเจ้าตาหูตาหูแท้ น่ารักน่ารัก วางใส่ลงอะไรก็ ไม่ได้นะ ก็ ว่าห้องน้ำก็ขออนุโมทนาบุญนะ รับไหม ได้แล้วนะ สงสัยเราจะให้ก็ถามสงสัยต้องเกี่ยวแล้วนะฆาตกรนะนะครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทั้งหมดนะครับของวัดของเกิดนะ อำเภอบางแคจังหวัดราช
ครับบริเวณโดยรอบโบสถ์ขององค์พระ
เงินที่จำเวลาด้วยนะ ใช้เวลาเท่าไหร่เดินทางไปกลับนะ
หลวงพ่อนิลมณี
ก็ต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ธรรมดานะ
ก็จะเป็นโบสถ์เก่านะครับจะมีต้นไทร ล้อมรอบ ซึ่งอายุหลาย พันปีแล้วครับ
เดี๋ยวเอาไหมอีกไหม ตามแม่ถ่ายให้หนู แม่ถ่ายให้ลูกบ้าง
เอาถ้วยลอยนะ เอาถ้วยมาลอยที่ไอ้ที่ นี่กระติกนี่นะกระติก นะครับ สายพานแห่งศรัทธา
ครับทางด้านหลังของโบสถ์ก็จะมี
สาธุชนผู้ใจบุญนะครับ พากันเรื่อยเลยทีเดียว
เจ้าหญิง มณีคทาทิพย์ ซึ่งมีประชาชนมา สักการะ ไม่ขาดสายเลยนะครับ
ก็ไม่สั้นเกินไปแล้วก็ไม่ยาวเกินไประยะทางแค่ 200 กว่ากิโลเมตรเองนะจาก
ครับนี่ก็อีกมุมนึงครับที่จะเป็นมุมที่ช่างภาพ ถ่ายมุมนี้จะเป็นมุมประจำ
จังหวัดกาญจนบุรีนะต้นแม่น้ำเรื่อยมาผ่านจังหวัดราชบุรี
ก็จะมีช่างภาพ
แล้วก็ลงมาลงอ่าวที่จังหวัดสมุทรสงครามนี่นะ จาก200 กว่ากิโลเมตรนี่ก็เรียกว่า เป็นพื้นที่น้ำนี่เลี้ยงเกษตรกร ของจังหวัดสมุทรสงคราม
นี่ครับเป็นมุมนี้ครับ
ทั้งสามจังหวัดนะครับ
ที่ คนชอบถ่ายภาพ
จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรี สมุทรสงครามนี่นะ จาก
บรมราชาอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสิน
ตอนนี้ ก็เริ่มนะฮะก็เริ่มจะทยอยกันมาแล้ว
ที่
อาจจะ
คนมาเที่ยวก็จะมากราบไหว้สักการะ
เริ่ม นะครับเริ่มจะทยอยกันมา
และที่สำคัญที่สุดคือ
กันเป็นระยะระยะเลยก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดี
จะมีไก่ ซึ่งเป็น
ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีจริงนะครับนะ
สัตว์ที่ท่านชอบมากครับ
แล้วก็
นี่ก็คือศิลปะ แม่ไม้มวยไทยซึ่งมีทั้งหมดหลายท่าหลายกระบวนท่า ก็อยู่ในวัด นี้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็น
เอาเชิญครับทำบุญนะ
รูปปั้น หักงวงเยลา จะมีหลายๆท่าเลยนะครับ
หรือว่าเรือ
และในบริเวณวัดนี้ก็ยังมี
เข้ามาด้านในเลยนะ
รูปปั้นกระบี่กระบอง
นั่งตรงนี้ แล้วนะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแม่ไม้ มวยไทย ที่มี อุปกรณ์กระบี่กระบองมาร่วมด้วยนะครับ
ท่านก็เห็นนะ
ครับและนี่ก็คือสถานที่
รูป
หนึ่งนะครับที่เป็นค่าย
เหลือ
ที่พระเจ้าตากสินได้ตั้งค่าย วัด บางกุ้งนี้เพื่อ
เหลือ
รวบรวมสมัครพรรคพวก ตั้งเป็นค่าย เพื่อรับมือกับ
น้ำ
พม่าครับ
นะครับแล้วก็ปิดทองที่หลวงพ่อ